ประการใด
ครับผมและก็
ผู้ถือ
ขบวนวงดุริยางค์และจะตามด้วยขบวนของป้ายสมาคมผู้บริหารสถานศึกษาอำเภอปราสาทหรือป้ายสมาคม
ค่ะมาแล้วนะคะไม้คทากรไม้ที่หนึ่งนะคะ ของกุลนันท์แรงจบนะคะคทากรไม้สอง ไปเมื่อสักครู่นายพิษณุดวงตะพันธ์และจอแรงมานะคะผู้ถือธงสหวิทยาเขตเจ็ด นายธนกฤษโพงาม ผู้ถือป้ายสหวิทยาเขตเจ็ดนางสุพินยุงรำนางสาวรัตนาพรสุปิไรทร ผู้ถือพานพุ่มนางสาวนิโลบลประกอบดีนางสาวนวลเนตรสิงห์ชัยผู้ถือพระบรมฉายาลักษณ์นางสาวแก่นมณีพิมพ์ศรีนางสาวพิมพิกาพรชัย
ขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับขบวน
และ
เครือข่ายโรงเรียนมัธยมศึกษาอำเภอปราสา
ทั้งเจ็ดโรงเรียนนะคะ
ทนะครับ ครับก็มีท่านพี่จิรพันธ์เพียรมีครับผู้อำนวยการโรงเรียนปราสาทพิทยาคารเป็นประธานเครือข่าย และก็เจ็ดโรงเรียนในอำเภอปราสาทของเรา
ค่ะ
ปีนี้เป็นปีที่สองนะครับที่มีการ
ใช่ค่ะ
แยกเครือข่ายมัธยมการศึกษาอำเภอปราสาทออกไปสีประจำเครือข่ายคือสีชมพู
ชมพูนะคะเจ็ดโรงเรียนด้วยกันนะคะโรงเรียนต่อไปห้าไม้ด้วยกันนะคะผู้ถือป้ายเครือข่ายนางสาวนิพาพันธ์แสนเดชนางสาวณัฐพันธ์คำผุดนะคะผู้ถือธงเครือข่ายนายกิติคมยามดี
ครับ เป็นสีแห่ง มีสุวรรณวิจิตรวิทยาอยู่ในเครือข่ายปราสาทหนึ่งนี้ด้วย โบกมือหน่อยครับปราสาทหนึ่งโอ้สวยงามมากครับ
เยี่ยมมากเลยค่ะ
สีแดงประจำเครือข่าย
สีขาวแดง
ครับผม
ค่ะยอดเยี่ยมมากเลยค่ะขบวนสร้างสรรค์นะคะโอ้โหจากโรงเรียนบ้านตวงพรมบำรุงราษฎร์และโรงเรียนบ้านอำปึนกงค่ะ
ครับผม ครับ มีป้ายคำขวัญต่างๆครับ
ตามมาด้วยเครือข่ายการจัดการศึกษาปราสาทสองประทัดบุเพลิงไพร
ประท่านบุเพลิงไพรสีส้มนะครับอัศวินสีส้มประธานเครือข่ายท่านสุธีศรีเครือดำผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเชื้อเพลิงวันนี้ใช้กองกำลังไม่ทราบฝ่ายนะครับเป็นผู้นำขบวน
ค่ะ สีเครือดำค่ะ ค่ะ
นะครับ
คทากรนะคะท่านผู้อำนวยการ
ขนาด จากโรงเรียนบ้านสองสะโกง ขบวนสีส้มเข้มแข็งมีพลังนี่คืออัศวินสีส้ม พี่มะลิเขาเป็นทหารแบบส้นสูงมากเลยอ่ะ
เข้มแข็งมากเลยนะคะเครือข่ายต่อไปค่ะเครือข่ายทุ่งมนสมุทรท่านประธานเครือข่าย
ลำดับต่อไปครับ
ท่านผู้อำนวยการเตรียมศักดิ์สว่างนะคะประธานเครือข่ายปราสาทสามทุ่งมนสมุทรค่ะ
เสร็จแล้วแต่ละขบวนอย่าเพิ่งไปไหนนะครับรอถ่ายรูปหมู่ด้วยกันและเตรียมการแสดงกลางแจ้งพิธีเปิดเป็นลำดับต่อไป
ค่ะ คทากรนะคะนางสาวปวีทิพย์นิสัยดีนางสาวอัชราพรทรงวาจานางสาวปริยพรน้องบัว ผู้ถือป้าย นายจอมนรงค์งามมาก นางสาวอภินสดาพัฒน์กล้วยสุข ผู้อัญเชิญพระบรมฉายาลักษณ์นายกิติชัยสังโสม นางสาวชุตินันท์หอสูติสิมา ผู้ถือพานพุ่ม นายพีรพลวงกนกนางสาวภกาวดีชื่อมี ผู้ถือธงว่าที่ร้อยตรี อนวัฒน์อ่อนคำ คำขวัญประจำเครือข่ายสารสัมพันธ์เครือข่าย เป้าหมายคือนักเรียน อ่านเขียนเป็นเลิศ
นี่คือทุ่งมนสมุทรศิษย์หลวงปู่หงพรหมปัญโยครับสีประจำเครือข่ายคือสีน้ำเงินนะครับกำลังผ่านหน้าท่านประธานและพี่ๆของเราไปพี่ๆโบกมือต้อนรับน้องๆนะครับส่งยิ้มให้น้องๆด้วยนะครับน้องๆได้ทำความเคารพพี่ๆทั้งสี่สิบเก้าท่านในวันนี้
พริ้งเพลิดคุณธรรม ค่ะตามมาด้วยเครือข่ายการจัดการศึกษาปราสาทสี่ตาเปา
ตาเบากันตรวจใจ
ค่ะนำโดยท่านประธานเครือข่ายนายกันการัญยสาววรนันท์เกล้าพิมายผู้ถือป้ายนางสาวสุนิสาดวงราศี ผู้ถือธงนายจักรินสายรัตน์คำขวัญประจำเครือข่ายวิชาการเด่นเน้นคุณธรรมเลิศล้ำงานศิลปหัตถกรรมน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
ครับผมแต่ก่อนจะไปว่าวิชาการมาแข่งกีฬาให้ร่างกายแข็งแรงก่อนครับสีเขียวคือสีประจำเครือข่ายของปราสาทสี่สุดยอดมากนะครับต่อไปเป็นขบวนที่สองครับนำโดยวงดุริยางค์กระดาษมาร์ชิ่งแบนด์นะครับโดยท่านผู้อำนวยการ นางสาวนฤมลดำจวนผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านกระดาษ นางสาวปานิสาผืนสูนางสาวปานิสราผืนสูคู่ฝาแฝดเป็นผู้ ถืองบประมาณตั้งแต่ต้นโดยศิษย์เก่าโรงเรียนบ้านกระดาษคุณธงเดชธงเดชธงชัย วันนี้มานำขบวนที่สองของ พิธีเปิดกีฬาวันครูอำเภอปราสาทของเรา ปรบมือดังๆเป็นกำลังใจให้กับกระดาษมาร์ชิ่งแบนด์
ยอดเยี่ยมมากเลยนะคะ ขบวน
ผู้ถือป้ายนี่เป็นฝาแฝดนะครับนี่ ตามมาด้วยขบวนนักกีฬาของเครือข่ายการจัดการศึกษาปราสาทห้าโคกยางทมอ
ท่านประธานเครือข่ายนะคะนายสุรชัยงามชื่นประธานเครือข่ายการจัดการศึกษาปราสาทห้าโรงเรียนในเครือข่ายสิบเอ็ดโรงเรียนคทากรวันนี้นายอภินันท์ศรีอ่อนนางสาวปัทมาวันสอดทองนางสาวพรพัฒนาเกษางาม และผู้ถือป้ายแต่ละโรงเรียนนะคะโรงเรียน
ตามมาด้วยคำขวัญโรงเรียนชื่อโรงเรียนนะครับ คัดเลือกตัวแทนแต่ละโรงเรียนเป็นผู้ถือป้ายของโรงเรียนทั้ง สิบเอ็ด โรงเรียนมาในวันนี้เครือข่ายปราสาทห้าโคกยางทมอเน้นแนวหน้าวิชาการประสานความสามัคคีนะครับน้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเดินตามรอยพ่อนะครับ
ค่ะยอดเยี่ยมมากเลยค่ะ
สีประจำเครือข่ายคือสีขาวนะครับ
ขาวนะคะคำขวัญประจำเครือข่ายแนวหน้างานวิชาการประสานความสามัคคีครูนักเรียนมีคุณธรรมโน้มนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
วันนี้มากันทั้งเครือข่ายนะครับทุกคนมาร่วมในขบวนพาเหรดด้วยความเต็มใจเต็มไปด้วยรอยยิ้มและความสุขนะครับ มีความสุขจริงๆครับปราสาทห้าสีขาวตามมาด้วยสีฟ้า
มหาสมุทรกับวิหกปราสาทหกหนองใหญ่โคกสะอาดใจหนึ่งเดียวค่ะ
ไปหนึ่งเดียวเรียนเชิญท่านพี่ประการรักพงษ์และพี่วิรัตปันฮูลาฮูลานะครับ มากันพร้อมเพรียงผู้บริหารโรงเรียนทุก โรงเรียน สิบสาม โรงเรียนในเครือข่ายมาร่วม ในขบวนพาเหรดในวันนี้เพื่อแสดงความยินดีกับพี่วิรัตปัญญาคิดพี่ประการรักพงษ์ ที่ถึงเส้นชัย ในอายุราชการ สามสิบ กันยายนนี้ครับ
สำหรับคทากรนะคะนางสาว อิ อิทอาจนิ เทพยศครูโรงเรียนบ้านป่ายวนางสาววรรณฤดีศรีบุญนางสาวภาวินีสุบินดีนางสาววรัญญาบังกุภานางสาวอนุสราสาแก้วนางสาวเมลิสาสายบัวแดงและนางสาวพรพิมลสำราญดีนะคะ
จำนวนกทากรเจ็ดไม้ด้วยกันได้หยุดโซโล่แสดง ต่อหน้าท่านประธานในพิธีปรบมือดังๆให้ทีมกทากรปราสาทหกหนองใหญ่โคกสะอาดใจหนึ่งเดียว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 
ในธีมมหาสมุทรกับวิหกปราสาทหกหนองใหญ่โคกสะอาดใจหนึ่งเดียวค่ะ
ครับ ป้ายเครือข่ายเราช่วยกันทำเองครับตัดโฟมสามรอบจึงได้ป้ายสำเร็จนะครับ หมดโฟมไปหนึ่งคันรถบรรทุกนะครับ เพราะทีมเป็นมหาสมุทร นี่คือทีมกทากรคุณครูสาวสวยปราสาทหกหนองใหญ่โคกสะอาดใจหนึ่งเดียว
ค่ะผู้ถือป้ายเครือข่ายนางสาวทิพวรรณสัมพุทธีและนายประกิตสิงห์จานุสงฆ์ค่ะ
สวยงามมาก ตามมาด้วยพี่วิรัตและพี่ประการ ขบวนอัญเชิญพานพุ่มพระบรมฉายาลักษณ์ ธงเครือข่ายปีนี้เป็นหน้าที่ของท่านวิชัยพรหมบุตรผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านพูน
ตามมาด้วยคณะ
และเป็นธงเฉลิมพระเกียรติ
ผู้บริหารในเครือข่ายทั้ง
เครือ
สิบสามโรงเรียนค่ะ
ทุกเครือข่าย และขบวนอันซีนปราสาทหกหนองใหญ่โคกสะอาดมาในชุด ทีมหยุดทำการแสดงตรงหน้าประธานเป็นเวลาหนึ่งชั่วโมง นำโดยครูอ้อนและครูคำพุทธนะครับ ชุดไปเที่ยวทะเลเพราะปีนี้เป็นคอนเซ็ปต์มหาสมุทรวิหกปราสาทหกใจหนึ่งเดียว
ค่ะ เขามีคำถามว่าชุดใดต่อไปนี้เหมาะสมที่สุดกับการไปท่องเที่ยวทะเลในช่วงปิดเทอมนะคะ ดูแต่ละชุดนะคะชุดใดเหมาะสมนะคะชุดแรกนะคะจะมีกระโปรงเชือกฟางนะคะชุดที่สองนะคะเป็นชุดพละนะคะ โดยทั่วไปเลยนะคะแล้วก็ชุดสุดท้ายนะคะชุดอะไรไม่รู้นะคะทีมครูผู้ชายนะคะในเครือข่ายการจัดการศึกษาปราสาทหกหนองใหญ่โคกสะอาดค่ะและเครือข่ายต่อไปเลย
ลำดับต่อไปครับยินดีต้อนรับเครือข่ายการจัดการศึกษาสกุลไทยสกุลลันนะครับ ไม่รู้ใครจะสืบทอดเนี่ยพี่ต้องให้คาถาด้วยนะสีประจำเครือข่ายสีเหลืองครับปราสาทเจ็ด
ค่ะ ค่ะ สีเหลืองนะคะคทากรนายพงศวัสดิ์โตสังวานนางสาวนงพงาชุ่มมากและนางสาวปารินาบุญประกอบค่ะผู้ถือป้ายนางสาวพนิดาศรีสว่างนางสาวชดาพรเหมือนรัตน์ผู้ถือธงนายศิวัฒน์บุตรงาม
แล้วก็ขบวนธง ในหลวงธงราชินีธงชาติท่านผู้อำนวยการพินีท่านผู้อำนวยการโกสิทธิภูมินำขบวนนักกีฬาสีประจำเครือข่ายสีเหลืองสวยงามมากครับตานีปรือ นี่เป็นแชมป์เก่าฟุตบอลวันครูปีสองพันหกสิบห้า ท่านประธานทวินเปิดสวนสูบสระจับปลาหมอได้แปดตัวเลี้ยงนักกีฬาชุดแชมป์ปีที่แล้ว ปีนี้ไปตรวจสระแล้วครับปลาหมอเยอะกว่าทุกปีที่ผ่านมาแต่จะได้แชมป์หรือไม่ ติดตามครับ
ค่ะและ
ปิดท้ายขบวนกีฬาวันครูอำเภอปราสาทสอง
ค่ะ
สีประจำเครือข่ายคือสีม่วง นี่เป็นเครือข่ายน้องใหม่ร้ายบริสุทธิ์ของประถมศึกษาเรา
ค่ะคทากรวันนี้เยอะมากเลยนะคะแปดท่านด้วยกันผู้ถือป้ายเครือข่ายนางสาวบันทิตาคงสกุลนางสาวพรสิริชูชมสอนผู้ถือพานพุ่มนายจิรายุทธแฮะประโคนนางสาวนาลีพิกุลทองค่ะ
และนี่ท่านผู้อำนวยการสุเมธบูรณะครับเป็นผู้นำขบวนนักกีฬา รับผิดชอบฝ่ายกำกับขบวนของขบวนพาเหรดในวันนี้ตลอดแนวขบวนธงชาติธงในหลวง ธงราชินีป้ายและขบวนสวยงามนะครับนำโดยท่านผอโอ
ท่านพี่
นะครับ
โชคนาสามท่านพี่ชอโชเชี่ยวชาญ
พี่เอื้องพี่เอื้องพี่เอื้อง พี่เอื้องเกษียณแล้วก็ไม่จากน้องๆไปไหนครับยังอยู่มาร่วมเปิดกีฬากับน้องๆอีกหลายปีนะครับ
ค่ะ
ปรบมือดังๆขอบคุณขบวนนักกีฬาทั้งเก้าขบวนขอบคุณท่านประธานในพิธีขอบคุณท่านผู้มีเกียรติขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับโอกาสนี้เรียนเชิญบันทึกภาพร่วมกันกับท่านประธานในพิธีนะครับ ระหว่างนี้การแสดงกลางแจ้งนะครับ ตรงกลาง หน้าท่านประธานในพิธีจะเป็นปราสาทแปดนะครับ
ฟุตบอล ระหว่างเครือข่าย
หัวโตปราสาทใจหนึ่งเดียว